บริการ Best Doctors บริการจากใจ OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิต บริการ Best Doctors ดีอย่างไร ชัดเจน ได้รับคำแนะนำเชิงลึก และทางเลือกในการรักษาที่ตรงจุดและดีที่สุด หมดกังวล ตอบทุกข้อสงสัยตั้งแต่เจ็บป่วยเล็กน้อยจนถึงโรคร้ายแรง สบายใจ พร้อมบริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง อุ่นใจ คุ้มครองทั้งครอบครัว โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ง่ายดายผ่าน call center หรือ oceanlife.askbestdoctors.com สนใจรับบริการ Best Doctors จาก OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิต เพียงเป็นลูกค้าใหม่ที่ซื้อสัญญาหลัก พร้อมสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพและโรคร้ายแรงตามที่บริษัทกำหนด ได้แก่ สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพ SC แผน 2,000 ขึ้นไป ต่อกรมธรรม์หรือสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพ SC แบบเหมาจ่าย แผน 200,000 ขึ้นไปต่อกรมธรรม์หรือสัญญาเพิ่มเติมการประกันภัยโรคร้ายแรง CI แผน 200,000 ขึ้นไปต่อกรมธรรม์บริการ Best Doctors จาก OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิต ดีกว่า ให้มากกว่า เราให้คุณรับสิทธิ์มากกว่าใคร ใช้บริการได้ทั้งคุณและคนที่รัก หากคุณเป็นคนโสด คุณสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ทั้งตัวเองและพ่อแม่ของคุณ หากแต่งงานแล้ว คุณและคู่สมรสสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ รวมถึงลูกๆของคุณไม่จำกัดจำนวน เราพร้อมดูแลคุณทุกขั้นตอน เพียงยกหูโทรหาเรา และบอกความต้องการใช้บริการที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ โทร 022078888 เจ้าหน้าที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์จะตรวจสอบข้อมูลและโอนสายไปยังบริการ Best Doctors เจ้าหน้าที่ของ Best Doctors อาจมีการขอข้อมูลประวัติการรักษาของคุณตามคำแนะนำของแพทย์และพยาบาลของ Best Doctor Thailand เพื่อส่งต่อให้ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำจากทั่วโลก อาจมีการขอเอกสารเพิ่มเติม คุณสามารถส่งเอกสารทางออนไลน์ หรือให้เจ้าหน้าที่ Best Doctor รับเอกสารถึงบ้านคุณได้ หลังจากนั้น Best Doctors จะส่งข้อมูลที่ได้รับไปยังแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ และคัดเลือกแพทย์ที่เหมาะกับคุณ แพทย์ที่ได้รับเลือกจะทำการวินิจฉัยโรคจากข้อมูลที่ได้รับ และส่งผลวินิจฉัยกลับมาในเวลาไม่นาน เจ้าหน้าที่ของ Best Doctors จะโทรศัพท์หาคุณเพื่อแจ้งผลการวินิจฉัย อธิบายทางเลือกในการรักษา และส่งข้อมูลเป็นเอกสารให้คุณอีกครั้ง เพียง 7 ขั้นตอนง่ายๆ ติดต่อลูกค้าสัมพันธ์ ตรวจสอบข้อมูล โอนสายไปยัง Best Doctors เจ้าหน้าที่ Best Doctors รวมประวัติสุขภาพ ที่เหลือ Best Doctors จะดูแลคุณและแจ้งผลทางเลือกในการรักษาทางโทรศัพท์ในเวลาไม่นาน ทั้งหมดนี้คือความง่าย แค่ยกหูโทรหาเรา บริการ Best Doctor จาก OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิต พร้อมจะดูแลคุณทุกขั้นตอน เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์อย่างเท่าเทียมที่จะทำความฝันให้เป็นจริง ในการเข้าถึงการวินิจฉัยทางการแพทย์ระดับโลก สามารถมีชีวิตและใช้ชีวิตเพื่อตนเอง และคนที่เรารักอย่างมีความสุข และเปี่ยมด้วยพลังของความหวังตลอดไป บริการ Best Doctors โทร 02207 8888 อีกหนึ่งบริการด้วยรักจาก OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิต